จากทฤษฎีนะคะที่ว่าเราจะต้องเก็บข้อมูลทุกอย่างเป็นเลขฐานสอง ตัวนี้นะคะเลขฐานสอง เราจะแปลง มาได้อย่างไรอ่ะเราจะเริ่มจากความกว้าง ความกว้าง อ่ะถ้า ครู สร้างภาพนะคะแบบนี้ก็คือครูต้องการภาพที่มีความกว้าง สี่พิกเซล แล้วก็สูงสอง อันนี้คือ สี่พิกเซล นะคะกว้างสี่ แล้วก็สูงสองพิกเซลแบบนี้ ความกว้างสี่ตัวนี้นะสี่ตัวนี้เป็นระบบเลขฐานสิบ เมื่อเราแปลงเป็นเลขฐานสอง ก็จะได้ก็คือหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แต่จากหลักการที่ว่าอาเก็บเป็น หนึ่งไบต์นะตัวนี้เราต้องนึกถึงหน่วยวัดปริมาณข้อมูลนะก็คือ อ่า บิตกับไบต์มันสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะก็คืออ่าแปดบิตนะคะแปดบิตเท่ากับหนึ่ง ไบต์ แปดบิตเท่ากับหนึ่งไบต์ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ครบไบต์นะตัวเนี้ยมันยังไม่ครบไบต์มีอยู่สามก็เติมไปด้านหน้าอีกห้านะคะ ก็จะเป็นหนึ่งไบต์โดยการเติมศูนย์ด้านหน้าจะไม่ได้ทำให้ค่าเปลี่ยนนะคะอ่าเราก็เติมได้เลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็ได้ความกว้างนะคะทีนี้มาดูความสูง ความสูงของภาพก็คือสอง อ่ะเลขสองเมื่อเป็นเลขฐานสิบก็คือหนึ่งอ่ะฐานสองนะคะก็คือหนึ่ง ศูนย์ อ่าทีนี้มีอยู่สองจะครบไบต์เราต้องเติมศูนย์ไปด้านหน้าอีกหกเราก็เติมเข้าไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้เราก็จะได้ ความ สูงของภาพเป็นเลขฐานสอง อ่ะทีนี้มาดูคำว่าจำนวนบิตต่อหนึ่งพิกเซลนะคะจำนวนบิตต่อหนึ่งพิกเซลตัวนี้นะคะว่ามันมีลักษณะยังไง ให้นักเรียนจินตนาการว่าหนึ่งพิกเซลนะหนึ่งพิกเซลเปรียบเสมือนเป็น กล่องหนึ่งกล่องนะคะกล่องหนึ่งกล่อง แบบนี้ ตัวนี้ กล่องหนึ่งกล่องทีนี้ภายในกล่องเนี่ยเราจะใส่หลอดไฟเข้าไปสามสีนะคะ หลอดไฟเข้าไปสามสีหลอดแรกก็คือหลอดสี แดง เราใส่ไฟสีแดงเข้าไปนะคะไฟสีแดงอ่ะหลอดที่สอง หลอดที่สองก็คือ green นะคะ green ก็จะเป็นสีเขียวใส่ไฟหลอดเขียวเข้าไป และหลอดที่สาม ก็คือสี อ่ะ blue นะ ก็ใส่เข้าไปด้านใน ลืมอ่ะเปลี่ยนไม่ครบ สี blue นะ ก็คือใส่สี blue เข้าไปนะแบบนี้นะคะ ทีนี้ แสดงว่า ขั้นต่ำนะคะขั้นต่ำของบิตต่อหนึ่งพิกเซลนะ ตามนี้เป็นสี RGB ขั้นต่ำก็คือต้องเป็นของ R เท่ากับ หนึ่ง บิตนะ R ใช้หนึ่งหลอดหรือหนึ่งบิตนะคะ G ก็ใช้อีก หนึ่ง บิต B ก็ blue นะคะใช้อีกหนึ่งบิต แสดงว่าขั้นต่ำของการ บิตต่อหนึ่งพิกเซลก็คือสามนะขั้นต่ำก็คือสามและขั้นลำดับที่สูงขึ้นไปอีกก็คือการเพิ่มของจำนวนบิตเท่าๆกัน นะก็คือเพิ่ม อาร์ สอง เพิ่ม จี สอง แล้วก็เพิ่ม บี สอง ก็จะเป็นหกนะคะขั้นต่อไปก็เพิ่มอีกอีกนะคะก็คือเก้า แล้วก็สิบสองแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้คือความหมายของจำนวนบิตต่อหนึ่งพิกเซล ทีนี้ ไอตัวบิตต่อหนึ่งพิกเซลตัวนี้นะคะมันจะมีผลต่อสีที่สร้างได้โดยใช้สูตรนี้ สูตรนะคะ คำนวณ สูตรคำนวณ ก็จะเป็น จำนวนสี จำนวนสีนะคะก็คือสองกำลัง x เมื่อ x คือจำนวนบิตต่อหนึ่งพิกเซลอย่างเช่นในที่นี้นะคะ อ่ะสองกำลังสามแสดงว่าเราสามารถสร้างได้ทั้งหมด แปด สี นะคะอ่ะสำหรับนักเรียนที่เอ๊ะทำไมสองกำลังสามเท่ากับแปดนะคะนักเรียนที่งงนะคะตัวนี้ก็คือ อ่ะสองคูณกันสามครั้งนะคะไม่ใช่สองคูณสามนะคะ สองคูณกันสามครั้งมันก็จะเท่ากับแปดนั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาดูค่ะว่าถ้าเราใช้สามบิตต่อหนึ่งพิกเซล เราจะสร้างสีอะไรได้บ้างนะคะภาพนี้ สาม บิต ต่อพิกเซล พิกเซล ก็คือ กรณีถ้าเป็นแบบนี้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์แบบนี้ ก็หมายความว่า หลอดไฟ สีแดงปิด หลอดไฟสีเขียวก็ปิด หลอดไฟสีน้ำเงินก็ปิด ปิดหมดเลยภายในกล่องจึงมืดนะก็เป็นสีดำ นะเป็นสีดำ ทีนี้ถ้าครูเปิดทั้งหมดนะคะ เปิดทั้งหมด เปิดหมดเลยนะคะก็จะเป็นสีขาว ต่อไปถ้าครูเปิดแค่บิดตรงกลางนะคะบิดตรงกลางนะ บิดตรงกลางแบบนี้ เปิดสีอะไรคะ อ่าสี R G B ก็แสดงว่าเปิดตรง G ก็คือสีเขียวนะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว สีเขียว ถ้าเปิดแบบนี้ เปิดแบบนี้ ก็จะเป็น เขียวนะเปิดแบบนี้ก็จะเป็นสี เปิดหลอด R นะคะก็เป็นสีแดง สีแดง อ่าอันนี้ก็คือความหมายของรหัสสี ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกรณี หก บิตต่อ หนึ่ง พิกเซลบ้างนะคะว่าถ้าครูใช้ หก บิตต่อ หนึ่ง พิกเซล บิตต่อพิกเซล พิกเซล ก็นั่นหมายความว่ารหัสสีแต่ละพิกเซลก็จะเป็น หก แบบนี้นะคะ เป็น หก โดย สอง บิตแรกก็คือของ R สอง บิตต่อมาก็ G แล้วก็ สอง บิตต่อมาก็คือ B นะคะอ่ะอย่างตัวแรกเลย ตัวแรกศูนย์หมด แสดงว่าปิดหมดนะคะ ก็เป็นสีดำ สีดำ ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะคะ เปิดหมดเลย เปิดหมดเลย แบบนี้ก็ย่อมเป็นสี ขาว เปิดหมดนะคะ ขาวอ่ะทีนี้ถ้าครูเปิดเฉพาะบางบิตนะคะ บางบิตอ่ะอย่างเช่นครูเปิดตัวนี้ นะเปิดกับสีแดงหลอดอื่นปิดหมดเลยนะ แบบนี้ ก็จะเป็นสี แดง ถ้าครูเปิดแบบนี้ หนึ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นสีแดงอีกหนึ่งอัน นะคะ เป็นสีแดงแต่ว่าแดงคนละโทนนะคะ กับแดงบรรทัดก่อนหน้านี้นะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าครูอยากได้สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงินก็นี่นะคะ สีน้ำเงินก็มายุ่งกับบิตบลูสองอันหลังนะ อันนี้ก็น้ำเงินนะคะ น้ำเงิน น้ำเงินอีกหนึ่งอันนะหรือ อ่ะอันนี้ก็น้ำเงินนะคะ หนึ่งหนึ่ง อ่ะน้ำเงินเหมือนกัน อันนี้คือกรณี หก บิตต่อ หนึ่ง พิกเซล อ่ะทีนี้นะคะ ถ้าครูผสมสีนี้ล่ะ ผสมสีนี้นะคะ สี R ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นี่นะคะ ผสมสีที่เป็นบิตในลักษณะแบบนี้ก็คือมี ศูนย์ หนึ่ง ในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะ เราสามารถที่จะคาดเดาได้ว่าอันนี้คือสีเทานะคะ เทา เดี๋ยวครูจะมีโปรแกรมให้นักเรียนฝึกใช้นะคะ เพื่อจะเข้าใจทฤษฎีภาพสี RGB ให้ให้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้เราฝึกทฤษฎีไปก่อน ทีนี้เรามาดูภาพตัวอย่างนะคะ โดยภาพตัวอย่างตัวนี้ครูกำหนดให้กว้าง สี่ พิกเซลนะคะ กว้าง สี่ สูง สอง จำนวนบิตต่อ หนึ่ง พิกเซล จำนวนบิตต่อพิกเซล บิตต่อพิกเซล ก็คือ สาม อ่ารหัสสีที่ได้นะคะ รหัสสี เราจะไล่รหัสสีก็คือตัวนี้ ตัวนี้คือ หนึ่ง นะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะไล่ตามลำดับจากซ้ายไปขวา แล้วก็มาเริ่มที่ซ้ายไปขวานะคะอ่ารหัสสีของพิกเซลแรกนะคะหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะคะ เปิดที่บิต R อ่าต่อไปพิกเซลที่สองเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ ก็ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอ่ะพิกเซลที่สามก็สีขาวนะคะ ก็นี่นะคะ ต่อไปพิกเซลสี่ก็ยังขาว อันนี้คือพิกเซลที่สี่ พิกเซลที่ห้าก็ขาวนะ ไล่ไป พิกเซลหกเป็นสีเขียวนะ ก็ปิดบิต R G ก็คือเปิด B ก็คือปิดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียว สีน้ำเงินนะ ก็สองบิตแรกปิด อันนี้จะได้สีน้ำเงิน ส่วนสีดำก็ปิดหมดเลยนะคะ ปิดหมดเลย แบบนี้ ทีนี้เมื่อรวมข้อมูลภาพของภาพนี้นะ ข้อมูลภาพ เมื่อรวมแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มข้อมูลที่ความกว้างนะ จะเท่ากับตัวนี้นะคะ ข้อมูลของภาพนี้เท่ากับความกว้างก็คือ สี่ สี่ เลขฐานสองก็คือ หนึ่ง ศูนย์ เติมด้านหน้าอีกนะคะ ก็เป็นให้ครบอ่าหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะคะขาดไป เติมด้านหน้าอีกห้านะคะ ให้ครบแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ ต่อไปความสูง ความสูงก็คือ สอง สอง ก็คือเลขฐานสอง หนึ่ง ศูนย์นะคะ ความสูงก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ เติมเข้าไปให้ครบไบต์นะ ต่อไปที่เหลือก็จะเป็นจำนวนบิตต่อหนึ่งพิกเซลนะ บิตต่อหนึ่งพิกเซลในที่นี้ก็คือ สาม สาม ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ก็เติมไปอีกหกนะ จะได้เป็นหนึ่งไบต์ นี่นะคะ ต่อไปที่เหลือก็เป็นรหัสสีตามนี้นะคะ เราก็สามารถเอามาเขียนต่อกันได้เลยก็คือ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ต่อไปก็พิกเซลที่สองก็อยู่ตัวนี้นะคะ หนึ่ง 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 พิกเซลที่สาม พิกเซลที่สี่ หนึ่ง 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 พิกเซลที่ห้านะคะ หนึ่ง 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 พิกเซลที่หก นักเรียนก็เอามาไล่เขียนจนครบเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายสีดำค่ะ อันนี้ก็คือจำนวนพิกเซล แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดของภาพนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้